สถานีแม่กลองครับ คนเยอะนะครับ ดูเลยครับ นู่น พระเอกนะครับ ดูไปเลยครับนักท่องเที่ยวนะฮะ โอ้ยคนเนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกาครับรถถึงนะฮะสิบนาทีครับ ตรงนี้จะย้อนแสงนะครับ วันนี้อากาศดีครับ นะ ฝนลงเม็ดปล่อยๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ฝนลงเม็ดครับ อืม นี่ครับ ดูเลยครับบรรยากาศนะฮะ ฝนลงเม็ดปล่อยๆครับ อ่า ข้ามได้ ตลาดนะครับมาดูเลยครับ ภายในตลาดเนาะก็จะมี ครับ มีของขายเยอะแยะครับ ก็จะมีโอ้ยคนเยอะนะครับ ขอบคุณครับคนเยอะครับ
That's why I know.
ตลาดนะฮะ ครับแปดสิบบาทก็แพงอยู่นะราคาก็ นิดเดียว ดูไปเดียวกันเลยครับนักท่องเที่ยวนะฮะ จะขายของตรงนี้ครับ คนลง
โปรดทราบ
เนี่ย
ขณะนี้เหลือเวลาอีกสามนาทีจะได้เวลาขบวนรถออกจากสถานี ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารแล้วโปรดจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่หน้าช่องจำหน่ายตั๋วครับ ผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่มหุบขอบคุณครับ
ตลาดล่มหุบครับ เดี๋ยวอีกสามนาทีนะครับ ครับครับ โทษครับ เหลืออีก ฝนลงเม็ดครับ นี่เก็บแล้วรถจะออกฮะ รถไฟจะออกครับก็เลย นี่เก็บนะครับรถจะออกนะ เหลืออีกสามนาที โอ้ คนนู่นก็ถ่ายคนนี้ก็ถ่ายนะครับ เหลืออีกสามนาทีครับ สวัสดีครับผม คน ไม่แผ่วเลยครับ อ้าวฝนตกแล้วครับ
สองสองสาวญี่ปุ่นเนี่ย
หาทางหลบก่อนรถ รถไฟจะมาแล้ว